โอเค หลังจาก Chat GPT 4 โมเดลนะครับ ออกมา ผมก็ได้ลอง test สคริปต์สั่ง run สคริปต์ให้เขียนสคริปต์ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ดีขึ้นอย่างมากนะครับโดยสคริปต์เดิมโดยการใช้ prompt เดียวในการเขียนเลย ก็คือ เดี๋ยวดูที่อันนี้นะครับ ผมใช้ prompt เดียวในการเขียนก็คือ prompt นี้นะครับ เขียนยาวๆเลยสั่งมันทุกอย่าง มันก็จะอธิบายมาแบบนี้นะครับ ว่าเขียนอะไรแยกอะไรยังไงมีฟังก์ชันอะไรใส่บ้างให้เราไปเขียนเองด้วยได้ แล้วก็ผมก็เลยสั่งให้มันเขียนให้เสร็จเลยให้ complete พอ complete มามันก็ให้สคริปต์นี้มานะครับ แต่สคริปต์นี้ตอนแรกยังใช้ไม่ได้ ยังมีติดพิมพ์ไม่จบอีก ผมก็ให้มัน complete ให้ คราวนี้สั่งแค่รอบเดียวมันก็ complete ให้เสร็จเลย ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่าสคริปต์เนี้ยก็ยังใช้ไม่ได้ยังมี error เพราะว่ามันเขียนตัว attribute การรันคำสั่งผิดนะครับ มันก็แก้มาให้เป็นอันนี้ ก็คือเดี๋ยว copy แล้วก็ใช้ตามนี้ก็คือจะใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมลอง copy ดู เอาไปใส่ new to แล้วก็ใส่นะครับ ถ้าเกิดตอนนี้ยังใช้จะยังใช้ไม่ได้จะมี error อย่างนี้นะครับ ผมก็สั่งให้มันแก้โดยการเอา error เมื่อกี้มาใส่ตรงนี้มันก็แก้ให้โดยมันบอกว่าให้เอาฟังก์ชัน lock and unlock ไปแทนนะครับ แล้วก็เอาไปแก้ใส่เข้าไป ตรงนี้ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ใช้ได้ สามารถมีเช็คออก็ล็อกได้ แล้วก็ปลดล็อกได้นะครับ มีขึ้นใส่ label ตัว develop by ด้วยนะครับ ก็คือ ChatGPT GPT-4 model ครับ ประมาณนี้ ฟิลเตอร์ได้ด้วยนะ โอเค ครับ ประมาณนี้